ซาวด์แล้วไม่พบเด็กแต่อายุครรภ์สองเดือนขอคำปรึกษานะคะ ก็อันดับแรกเลยค่ะ ถ้าหากสมมติว่าคุณแม่ท่านไหนก็ตามได้ไปอัลตราซาวด์ครั้งแรก แล้วยังไม่พบถุงการตั้งครรภ์นะคะ หรือพบถุงการตั้งครรภ์แต่ยังไม่พบตัวเด็ก คือยังไม่มีตัวเด็กที่มีหัวใจเต้นน่ะ คำแนะนำก็คือว่า ให้ทิ้งระยะประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ ไปอัลตราซาวด์ซ้ำค่ะ การอัลตราซาวด์เพียงหนึ่งครั้งไม่สามารถที่จะวินิจฉัยอะไรได้เลยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เจออะไร แล้วเรายังวินิจฉัยอะไรไม่ได้ แต่การอัลตราซาวด์ครั้งที่สองเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยบอกว่าการตั้งครรภ์ตัวนี้ของเราเป็นอะไรกันแน่นะคะ อาจจะเป็นได้ตั้งแต่ท้องนอกมดลูก ตั้งครรภ์ปกติ หรืออาจจะเป็นท้องลมก็ได้ เป็นได้สามกรณีค่ะ เพราะฉะนั้นถามว่าณตอนนี้ถ้าไปอัลตราซาวด์ครั้งแรกแล้วยังไม่เจออะไรจำเป็นจะต้องทำยังไงต่อ คือควรอัลตราซาวด์ซ้ำที่ สองถึงสี่ สัปดาห์ แล้วรอดูว่าอัลตราซาวด์ครั้งหน้าเนี่ยการวินิจฉัยจะเป็นอะไรระหว่างตั้งครรภ์ปกติ ท้องลม หรือท้องนอกมดลูกนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะ ในกรณีที่ในช่วงระหว่างการรอ สองถึงสี่ สัปดาห์เนี่ย สิ่งที่จะต้องสังเกตก็คือถ้ามีภาวะเลือดออกทางช่องคลอด หรือมีภาวะปวดท้องรุนแรงแบบที่ทนไม่ไหว จำเป็นจะต้องรีบไปโรงพยาบาลก่อนวันนัดนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นภาวะฉุกเฉินที่จำเป็นจะต้องได้รับการดูแลเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นภาวะท้องนอกมดลูกที่กำลังแตก หรือเป็นภาวะแท้งบุตรที่กำลังตกเลือดก็ตามนะคะ ก็เป็นภาวะฉุกเฉินทั้งนั้น เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือ รอติดตาม ถ้ามีอาการฉุกเฉินก็ไปก่อนนัดเท่านั้นเองนะคะ อันนี้คือคำแนะนำนะคะ